สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้า สวัสดียามเช้าพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิออกไปซื้อกับข้าวเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันเสาร์ รถกับข้าวคนละคันเด้อพี่น้องเด้อ กับคันที่เราเคยซื้อนะเนาะพี่น้อง มื้อนี้เขาเจ้าสิมีหยังมาขายแหน่กะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เฮาสิได้หยังมาไว้กิน ไปพี่น้อง ไป คือได้ยินนะ คือตาดีแท้ เอ้ย คือหูดีแท้ เฮาคือบ่ได้ยินเนาะ จักสิแม่นหรือบ่เด้อ เพราะว่ายังบ่ฮู้แน่ใจปานใดว่าเวลาที่เขาเจ้ามาขายน่ะมันจักโมง รอฟังเสียงแต่เขาเจ้าเว้าหั้นนะ ประกาศในไมค์ ในรถกับข้าวนะ แต่งโตมื้อนี้คือป้าแฮงอีหลีข้อยนะพี่น้องเอ้ย ของแนวบ่ได้ไปทางใดเด้ อยู่บ้านเนาะ ก็เลยบ่ได้อยากแต่งงามปานใด ใช่หรือเปล่า ลุ้น ลุ้น ในไส ในไสป้า บอกไปได้เลยแหละ ที่ไหนอะ มีอยู่ไส น้อง เมื่อกี้นี่ว่าสิย่างกลับแล้ว แต่ว่าป้าเลื่อนลาวบอกว่าแท็กซี่ <laughs> เพิ่นมาจอดซอยนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามื้อนี้เขาเจ้ามีหยังขาย โซมแฮงพี่น้อง ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ มื้อนี้ เป็นป้า เป็นป้าหนึ่งวันนะคะ คนละคันเด้อพี่น้องเด้อ กับคันที่เราเคยซื้อนะ รถคันนี้นะ ป้าเลื่อนบอกว่าเขาเจ้าสิขายแบบว่าบ่แพงปานใดหั้นนะ แล้วก็สิได้หลายกว่า เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้อง ตลาดเคื่อนที่ ของหลายดี เนี่ย ของขาย
โอ้โห ไม่ใช่
ถุงละ 20 10 บาทพี่น้อง บ่แพงคือรถกับข้าวคันนั้นเนาะ
อ๋อ อ๋อ แต่ไม่รู้ อ๋อ อยู่ตรงนู้นเลย
อ๋อ เฉยๆ แต่ไม่เอา
เอา
บักฮุ่งก็มีนี่ บักฮุ่ง บักผัก บักฮุ่งลูกละ 20 บาท บักผัก กะหล่ำ อู้ กะหล่ำ หัวละ 30 หัวละ 20 ข้าวโพด สาลี สาลีพี่น้อง กาดขาว
มะม่วงเท่าไหร่
60 ครับ 60
ใบมะกรูด ผักกะเพรา ผักบุ้ง
เอาหยิบขึ้นเหนือมา
หัวข่า กำบังขลาม
เออ
แตงโมผลไม้ก็มี
เท่าไหร่เนี่ย
กล้วยพุ้น
เอาไข่
ยายเอาหยัง อยากกินปลาส้ม เมื่อวานนี้ก็กินปลา อยากกินแกงหน่อไม้
เสีย
สิซื้อยานาง มียานางบ่
มี ยานางแล้วก็มี
นี่บักอะไร บักมี่ เอามาไว้เนียน เอาปะ ถุงเท่าไหร่ได้ปะ บักมี่
มีจักบาท
สิ 20 มีหลายผักเบิ่งนะ หน่อมงหน่อไม้
ดอกนี่ใหญ่ๆ เนาะ
หลายหลายอย่างนะพี่น้อง ถุงละ 20 25
มันใหญ่เนาะ
พริกอิหยังก็มีเบิด กระเทียม มะนาว
ไว้ข้างใน โห ดึงลำบาก
บรอกโคลีก็มีนะ 5 บาท
ถุงนี้นะ หนูดึงให้นะ
เออ เออ
หน่อไม้ ดอกผักหัวละ 20 บาท ดอกผักกะหล่ำ ดอกผักกาดขาว หน่อไม้ 25 บาท
อ๋อ ส้มยังมี อร่อยทุกทีอ่ะ
นั่นแหละ
เขาบอกอร่อย จะมันร้าน
หมากน้ำเต้าก็มี มะเขือ หมาก โอ้ พี่น้อง หมากเล่น หลายอย่างแฮงเด้ ใส่หยังแล้ว นี่ หลายอย่างเลยพี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกเป็นตอนก็มีนี่ เป็นขวดก็มี อันน่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ดองบ่ หน่อไม้ส้ม พี่น้อง ปลาร้ามี ต้นหอม อันนั้น หัวผักบัวเนาะ หอมใหญ่ หอมแดง ผักกาดดอง มะขาม
เอาหยังคะ
แป๊บหนึ่ง รีวิวก่อน
เราไลฟ์สดอยู่เดี๋ยว
รีวิวของก่อน
ของหวานก็เยอะบอกแล้ว
ขนมหวานก็มี บัวลอย โอ้ย ขนมปง ขนมปัง
นี่ผักยังนี่
ผัก
นี่เด้ แมงลัก
โหระพา มะกล้วย
นะคะ
โอ้ หลายอย่างอันนี้ ของขายหลาย ขนมปัง
นี่หมด
มื้อนั้นนะซื้อวุ้นอันนั้นมาแช่ตู้เย็น เสียแล้ว วุ้นอันนั้นนะ แบบนั้นนะ
บ่กินเว้ย
บ่มีเวลากินเลย
เราบ่มีเวลากิน
มีแต่เวลา
เฮ็ดงานหลาย
เออ เฮ็ดงานหลาย นี่มะขามปะ ขามหวานก็มี
รถเอาตูดไปเด้อ
แตงกวา โอ้ รถมา พี่น้อง จะเอาเพียงข่อยอยากกินแกงหน่อไม้ นี่หมากแตง